มีคลิปแร็ปเปอร์ดังนะฮะ อิลสลิก กล่าวบนเวทีมินิคอนเสิร์ตสถานบันเทิงแห่งหนึ่ง ย่านรัชดาภิเษกซอย สี่ นะครับ ว่าเมื่อวันก่อนนะฮะมีร้านแห่งหนึ่งก็ให้ไปเล่นคอนเสิร์ต ทันทีที่ทีมงานก้าวขึ้นไปบนเวทีเพื่อที่จะ sound check เนี่ยคนที่มีอำนาจในร้านนะครับก็ใช้คำสรรพนามเรียกพวกตนเองว่าไอแล้วก็อี แล้วก็ที่มากกว่านั้นนะครับก็คือไม่ได้เตรียมอุปกรณ์อะไรสำหรับการแสดงสดเลยแม้แต่ชิ้นเดียวตามสัญญา พอถามนะฮะก็กลับได้คำเหยียดหยามว่ารู้ไหมว่าศิลปินซุปเปอร์สตาร์ที่เขาวิ่งเพื่อการกุศลเนี่ยเขาก็เล่นได้ แล้วพวกคุณเนี่ยเป็นนักร้องไม่มีปัญญาที่จะเล่นหรอ อิลสลิกก็เลยตอบกลับไปเลยนะครับว่าไม่มีใครเปรียบเทียบนักร้องกับนักวิ่งหรอก แถมยังร่ายยาวด้วยคำพูดที่บอกได้เลยว่าเต็มเต็มไปด้วยคำหยาบเลยแหละครับ
รู้ไหมว่าศิลปินซูเปอร์สตาร์ร็อกสตาร์ที่วิ่งเพื่อการกุศลน่ะเขาก็เล่นได้ แล้วพวกคุณน่ะเป็นนักร้องไม่มีปัญญาที่จะเล่นเหรอ แต่งเพลงเองด้วยตัวกูเองเป็นร้อยเพลง เอ็ม วี กูทำด้วยเงินของกูเอง คิดเนื้อเรื่องด้วยตัวกูเอง กูไม่เคยไปกราบขอค่ายให้ค่ายมาทำให้ อย่าเอาคนอย่างเปรียบเทียบกับคนแบบนั้น แล้วท่านถ้าท่านมั่นใจว่าซุปเปอร์สตาร์ยอดนักวิ่งของท่านยอดเยี่ยมกว่าผมเรียกขึ้นมาประชันกับผมตรงนี้ตัวต่อตัว
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ